ธรรมะคือคำตอบในวันนี้พบกับพระกิติคุณ สิริคุโณ วันนี้ก็จะได้มาแชร์ชุดธรรมะในหัวข้อเรื่อง 4 ข้อควรระวังของคนที่คิดมาก ข้อที่ 3 ก็คือการคิดโดยที่ไม่มีจุดมุ่งหมายของการคิด คิดมากโดยไม่มีหลักการ การที่เราจะคิดอะไรก็แล้วแต่เรื่องอะไร บางทีเราก็จะต้องมีสติมาดูตัวเรา แล้วก็ตั้งคำถามว่า สิ่งที่เราคิดเนี่ย เรามีจุดมุ่งหมายอะไรของการคิด เราต้องการอะไร ต้องการคำตอบอะไรในการคิดพิจารณาในครั้งนี้ ถ้าเกิดเราไม่ตั้งประเด็นเอาไว้ ไม่มีจุดมุ่งหมายของการคิด มันก็จะคิดไปเรื่อยอะ มันก็จะคิดไปเรื่อย ถ้าเป็นการคิดแก้ปัญหา ก็คือมันก็จะคิดแบบจับประเด็นอะไรไม่ได้ หาทางออกอะไรไม่ได้เลย อย่างเช่นการจะแก้ทุกข์อย่างเงี้ย การจะแก้ทุกข์แล้วก็คิดไปเรื่อย มันไม่ได้อยู่ในกรอบอะ อย่างพระพุทธเจ้าเห็นไหม ท่านจะมีกรอบ ก็คือทุกข์คืออะไร ถ้าเราจะแก้ทุกข์ เราจะต้องทำยังไง จะต้องหาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ สาเหตุคืออะไร ต้องหาข้อปฏิบัติวิธีการก็คือมรรค เมื่อมีมรรคเสร็จแล้วก็จะได้ถึงความสิ้นไปแห่งทุกข์ก็คือนิโรธ เห็นไหม มันก็จะมีกรอบอยู่ เห็นไหม อย่างเช่นเราปวดหัว เราจะคิดหาวิธีแก้ปัญหาในการปวดหัว เราก็จะต้องหาสาเหตุใช่ไหม ถ้าปวดหัวเพราะว่าเราเครียด หรือว่าปวดหัวเพราะว่าเราแพ้อาหาร เรากินอาหารชนิดนี้เข้าไปจึงทำให้ปวดหัว แล้วพอรู้สาเหตุแล้วก็ถึงมารู้วิธีหาวิธีปฏิบัติว่าจะทำยังไงให้หายปวดหัว ก็จะต้องทำลายที่สาเหตุใช่ไหม แพ้อาหาร กินอาหารแบบไหนก็ปวดหัว เราก็อย่าไปกินอาหารแบบนั้น เนี่ย ทุกข์มันถึงจะหายไป อันนี้ก็คือมันเป็นการคิดพิจารณาที่เรามีจุดมุ่งหมาย มีการตั้งกรอบตั้งประเด็นไว้ แต่ถ้าไม่มีนะมันก็จะไปเรื่อยอะ คิดไปแบบฟุ้งซ่าน อันนี้ก็คือการคิดแบบมีจุดมุ่งหมายของการคิด มันก็จะทำให้เรานั้นไม่เป็นการที่คิดแบบฟุ้งซ่าน